ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าพเจ้า นายศักดิ์มงคล โปทากัน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอนแดง ประวัติส่วนตัว ประวัติการศึกษาสูงสุด จบปริญญาโท การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยบูรพา ประวัติรับราชการ ได้รับการบรรจุและแต่งตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดอนแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สาม มีผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น สิบสี่ คน สถิติจำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน การปฏิบัติงานในหน้าที่ตามตัวชี้วัดการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตามตัวชี้วัดจำนวน ห้า ด้าน ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ สนองนโยบายเรียนดีมีความสุข พัฒนาองค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุขตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนำแนวนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สาม สู่การวางแผนปฏิบัติงานของสถานศึกษาโรงเรียนบ้านดอนแดง ตามแนวนโยบายเด็กสกลสาม เรียนดีมีความสุข วางแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยใช้การขับเคลื่อนทีมโมเดล พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผนตรวจสอบทบทวนจัดทำและพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการและนำหลักสูตรไปใช้ ปฏิบัติการสอนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดประเมินผล การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศกำกับติดตามและประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บังคับบัญชาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา บริหารงานวิชาการ บริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษาให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ สนองนโยบายเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพบริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำ ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย นำนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ตัวชี้วัดที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และเทคโนโลยี มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้อย่างยั่งยืน สภาพบริบทและสภาพปัญหา การเปลี่ยนแปลงในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลต่อวิถีชีวิตของคนในสังคม ระบบการศึกษาจึงจำเป็นต้องพัฒนาตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ไม่เพียงแต่ในห้องเรียนเท่านั้น การเรียนรู้ในยุคดิจิทัลเป็นสิ่งจำเป็นของการเรียนรู้ในโลกอนาคต และการเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด การวางรากฐานในการเรียนรู้ที่จำเป็นสำหรับเด็ก การอ่านออกเขียนได้จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการศึกษาหาความรู้ในยุคปัจจุบัน สนองนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ และ นโยบาย เด็กสกล สาม เรียนดีมีความสุขอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย โรงเรียนบ้านดอนแดง ประชุมคณะทำงานหัวหน้าวิชาการ หัวหน้าสายชั้น คุณครูภาษาไทยร่วมวางแผน มีการตรวจสอบกำกับติดตาม การอ่านออกเขียนได้ทุกระดับชั้น ตัวอย่างผลงานทางวิชาการ ดังนี้ ได้รับรางวัล โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่นระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ นายศักดิ์มงคล โปทากัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนแดง เป็นบุคคลผู้ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะเป็นกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนมัธยมศึกษาที่มีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ และมีคุณภาพ โดยได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ และเข้าร่วมการอบรมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำองค์ความรู้มาพัฒนาสถานศึกษาในทุกมิติ ตัวอย่างผลงานครู นางสาวกิกนก กีนเรศ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถี และทักษะชีวิตในสถานศึกษา เป็นต้น เด็กชาย โภควิน วาทิคุณ และเด็กชายพิชัย เสียพี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทกีฬาเปตอง รุ่นอายุ สิบสอง ปี การแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอจบการนำเสนอ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษามา ณ โอกาสนี้ ขอขอบคุณครับ